สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีของดีมาเปิดแบ่งปันให้พี่บิวท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ จากตำนานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสู่หลวงปู่หมุนฐิตสีโลวัดบ้านจาน พระอมตะเถราจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมของแดนอีสานครับ กับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นรวยแสนล้านจัดสร้างโดยวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อนำรายได้ทั้งหมดร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะและถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดบ้านจานครับ ลุ้นออปชั่นต่างๆมากมายมวลสารจัดเต็มอาทิเช่นจีวรเกศาหลวงปู่หมุนผงมวลสารหนึ่งร้อยแปดจากพระเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยผงเหล็กไหลผงแร่เหล็กน้ำพีมวลสารธนบัตรมวลสารพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนมวลสารผงธูปร้อยแปดวัดมวลสารไม้พยุงมวลสารไม้ขนุนและว่านเกสรหนึ่งร้อยแปด ลุ้นฝังเพชรแท้ห้าองค์ลุ้นฝังตะกรุดเงินสิบองค์ลุ้นฝังตะกรุดทองทิพย์สิบองค์ลุ้นฝังตะกรุดทองแดงสิบองค์ทุกลังจะมีเนื้อว่านมงคล เรืองแสงให้ลุ้นถึงสิบห้ารายการครับ ร่วมบุญเช่าบูชาเพียงลุ้นละหนึ่งร้อยบาทฟังอีกครั้งนะครับลุ้นละหนึ่งร้อยบาทรับหนึ่งลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทรับสองลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทรับสามลุ้นสามร้อยบาทท่านไหนพร้อมโอนเงินผมจะส่งให้ฟรีนะครับ หากท่านไหนนะไม่สะดวกโอนเงินผมก็มีบริการเก็บเงินปลายทางไว้บริการทุกท่านเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าส่งเจ็ดสิบบาทครับ พระจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ครับนะสั่งจองวันนี้วันพรุ่งนี้ปลุกเสกเลยนะฮะรวดเร็วทันใจนะครับ ตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบันนะครับพระปิตานั้นได้รับความนิยมมาอย่างช้านานเชื่อกันว่ามีพุทธคุณสูงครอบคลุมในทุกด้านเรียกได้ว่าแขวนองค์เดียวเที่ยวได้ทั่วโลกพระปิตานั้นมีพุทธคุณในทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีทั้งยังเป็นมหาอุดหยุดกระสุนและคมมีดและยังทำมาค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ ทั้งยังให้โชคให้ลาภแก่ผู้ที่กราบไหว้บูชาอีกด้วยครับ ในพระไตรปิฎกนั้นก็ได้มีบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อครั้งพุทธกาลมีพระอัครสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ารูปหนึ่งนามว่า พระมหากัญจยนะท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ที่มีความเป็นเลิศในทางการย่อพระคัมภีร์ให้สั้นลงและอธิบายขยายความให้ผู้ฟังเข้าใจได้อย่างละเอียดและแจ่มแจ้งนอกจากนี้ท่านยังมีรูปร่างและผิวกายงดงามมากด้วยเหตุที่ท่านมีผิวกายงดงามเช่นนี้ จึงทำให้มีผู้คนเข้าใจผิดอยู่เนืองๆไม่เว้นแม้กระทั่งเทวดาอารักษ์ยังชื่นชมในความงดงามของท่านว่าท่านมีความงดงามไม่แพ้พระผู้มีพระภาคเจ้าวันหนึ่งท่านพระมหากัญจยนะได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองโสเรยะ ในขณะที่กำลังเดินบิณฑบาตอยู่นั้นก็ได้เดินสวนทางกับเกวียนที่มีบุตรชายของเศรษฐีชื่อว่าโสเรยะนั่งอยู่บนนั้น นายโสเรยะได้เห็นรูปร่างอันงดงามผ่องใสเปล่งปลั่งสง่าผ่าเผยอันเป็นที่ต้องตาต้องใจก็เกิดมีจิตนึกคิดอันเป็นอกุศลว่า พระเถระรูปนี้มีรูปร่างสวยงามยิ่งนัก ควรจะมาเป็นภรรยาของเราหรือมิฉะนั้นภรรยาของเราก็ควรจะมีรูปร่างสวยงามเหมือนพระเถระรูปนี้ในขณะที่คิดอยู่อย่างนี้รูปร่างของนายโสระยะก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นรูปร่างของหญิงสาวในบัดดลด้วยเหตุที่มีความคิดอันเป็นบาปอกุศลต่อพระอรหันต์ต่อมานายโสระยะซึ่งตอนนี้มีรูปกายเป็นหญิงสาวจึงได้เข้ากราบขอขมาพระมหากัญจยนะจากนั้นรูปร่างของเขาก็ได้แปรเปลี่ยนกลับมาเป็นชายหนุ่มตามเดิมด้วยเหตุนี้พระมหากัญจยนะ ท่านจึงครุ่นคิดว่าหากปล่อยไว้ต่อไป จะเป็นการไม่สมควร หรืออาจจะเกิดความมัวหมอง ต่อองค์พระบรมศาสดาได้ดังนั้นท่านจึงยกมือขึ้นปิดตาอธิษฐานจิตให้ร่างกายแปลเปลี่ยนเป็นอ้วนเตี้ยพรุงพรุยจนเป็นที่มาและต้นแบบของพระปิดตาในปัจจุบันครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดีและคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลท่านไหนที่อยากจะร่วมบุญใหญ่กับวัดบ้านจานเช่าบูชาวัตถุมงคลพระปิดตาจัมโบ้รุ่นรวยแสนล้านหลวงปู่หมุนฐิตสีโลวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษผมจะแจ้งรายละเอียด ในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับสุดท้ายนี้ขอกุศลผลบุญจงนำพาให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ